ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอติ๋มอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ติ๋มจะมาแบ่งปันเรื่องปัญหาระบบภายในของผู้หญิงนะคะ ปัญหาที่ติ๋มเป็นนะคะ ตกขาวคันมีกลิ่นนะคะ มดลูกเสื่อมไอ้มดลูกต่ำนะคะ แล้วก็ไม่ฟิตไม่ firm นะคะ ปัญหาของติ๋มคนเดียวเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แต่หลังจากที่ติ๋มได้ทานเดซี่นะคะ บอกเลยนะคะว่าการติ๋มติ๋มดีมากๆนะคะ แทบจะบางบางอาการนะคะ อย่างตกขาวคันมีกลิ่นหายไปแล้วนะคะ หายไปแล้วนะคะ แล้วก็มดลูกของติ๋มนะคะ ช่องคลอดของติ๋มเนี่ยฟิต firm ขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผิวพรรณติ๋มมันดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาการมดลูกต่ำของติ๋มนะคะ ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคนที่มีอาการมดลูกต่ำเนี่ยเวลานอนกับแฟนเนี่ยมันจะมีอาการเจ็บร่วมนะคะ อาการที่ติ๋มเป็นอยู่นะคะ ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้ช่องคลอดของติ๋มนะมันโอเคมากๆเลยสามี confirm มานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ติ๋มอยากมาแบ่งปันก็คือ หลังจากที่ติ๋มนะคะ ทานไปแล้วนะคะ แล้วติ๋มก็บอกต่อบอกต่อ แล้วก็มีหลายๆคนทักเข้ามานะคะ ทักเข้ามาในเพจติ๋มเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับปัญหาของผู้หญิงระบบภายในนะคะ บอกเลยนะคะ ปัญหาอันดับหนึ่งเลยก็คือตกขาวคันมีกลิ่นนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกติ หูรูดเสื่อมมีก้อนเนื้อมีซีสต์นะคะ ติดลูกยากบอกเลยว่าทุกปัญหานะคะ เยอะพอๆกันเลยนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าเดซี่เนี่ยช่วยได้ทุกอาการที่คุณนะคะ ที่คุณเป็นเกี่ยวกับระบบภายในเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดซี่ของเรามันเป็นมันเป็นสมุนไพรสกัดเย็นซึ่งเข้มข้นมาก ซึ่งปริมาณในหนึ่งเม็ดของเดซี่ของเรานะคะ ในหนึ่งเม็ดของเดซี่นะคะ บอกเลยนะคะว่าเทียบเท่ากับ สามถึงสี่ เม็ดของบางยี่ห้อเลยที่เขาขายเกี่ยวกับภายในเหมือนกันนะคะ บอกเลยเพราะว่าอะไรสมุนไพรที่เรามาทำเดซี่เนี่ยนะคะ ที่มาผลิตเป็นเดซี่เนี่ยมันมีคุณภาพที่เข้มข้นมากที่สูงมากนะคะนะช่วยเพราะว่าสามารถช่วยในการดูแลระบบมดลูกของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนปัญหา อีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาที่คนทักมาคือติดลูกยากอยากปล่อยลูกมาหลายปี ติดลูกยากแท้งบ่อยอะไรพวกนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าเดซี่น่ะมันสามารถช่วยคุณได้จริงๆ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะลูกค้าที่ทานไปหลายๆคนนะคะ บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ที่หลังจากทานเดซี่นะคะเขาสามารถที่แบบว่าเขาเรียกอะไรสามารถที่มีลูกได้อย่างสมใจอ่ะบางคนปล่อยมาสิบสามปีสิบเก้าปี พอมาทานเดซี่ได้ไม่นานเฮ้ยเขาเขาเขามีลูกเขาท้องได้เฮ้ยคุณเจ๋งปะล่ะเอาจริงๆนะคะ บอกเลยนะคะว่าเดซี่เนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่เข้มข้นมากที่สามารถช่วยในเรื่องระบบของผู้หญิงได้จริงๆ ปัญหาที่ติ๋มได้รับที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะทุกคนมาปรึกษาในเพจเยอะมากทักมาซื้อสินค้าทักมาถามปัญหาทักมาทุกอย่างเลยค่ะปัญหาผู้หญิงนะคะสามสิบห้าอัพไม่มีอะไรเลยนอกจากพรุ่งนี้ บอกเลยนะคะว่าปัญหาวันนี้เล็กๆวันนี้อาจจะส่งผลในวันข้างหน้าเพราะอะไรตกขาวมากเกินไปประจำเดือนมามากเกินไปน้อยเกินไปมีก้อนเนื้อมีซีสต์บอกเลยนะคะว่ามันเป็นบ่อกเกิดของมะเร็งปากมดลูกนะคะถ้าทุกคนแนะนำให้ตรวจภายในทุกปีนะคะแต่ถ้าเกิดไม่อยากไปตรวจขึ้นขาอย่างให้หมอตรวจแล้วคุณต้องดูแลมดลูกคุณให้ดีนะคะติ๋มอายุสี่สิบห้านะคะบอกเลยนะว่า เฮ้ยมันมันหลังจากที่ติ๋มทานเดซี่ไปมันตอบโจทย์จริงๆมันตอบโจทย์จริงๆถึงกล้ามาบอกต่อนะคะมันกล้ามาบอกต่อว่ามันดีจริงๆคุณไม่เสียเงินจริงๆหลังจากแล้วก็ลูกค้าที่ทักมาถามนะคะติ๋มบอกเลยนะคะว่าการที่เราไม่ได้บอกราคาไว้ตั้งแต่ต้นเพราะว่าเราไม่ได้เน้นเพื่อขายสินค้าอย่างเดียวที่เราต้องการคือต้องการให้ลูกค้าได้รับได้บริโภคอ่ะสมุนไพรที่ดีมีคุณภาพและสามารถตอบโจทย์กับกับเงินที่คุณเสียไปอ่ะคุณรับรองได้ว่าคุณทานเดซี่แล้วคุณไม่เสียเงินฟรีแน่นอนแค่คุณทานอย่างต่อเนื่องอย่างที่เราแนะนำนะคะบางคนต้องทานอย่างต่อเนื่องบางโรคบางอะไรก็ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเดซี่ไม่ใช่ยาวิเศษนะคะต้องเข้าใจด้วยนะคะไม่ใช่ทานปุ๊บเห็นปั๊บทานแค่สองวันสามวันจะอยากเห็นผลแต่บอกเลยนะคะว่าสำหรับปัญหาของตกขาวเนี่ยเห็นผลหรือไม่เห็นผลภายในแผงนี้แหละค่ะเห็นผลในแผงนี้จริงๆและสามารถหายได้ในหนึ่งกล่องนะคะสำหรับคนที่เป็นไม้มากนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นมากๆทานต่อเนื่องยังไงก็หายนะคะไม่ว่าใครจะเป็นปัญหาอะไรแล้วแต่เกี่ยวกับระบบภายในค่ะทักถามมาถามติ๋มได้เลยนะคะว่าติ๋มยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะคะไปแล้วนะคะคลิปนี้จะเจอกันคลิปหน้านะคะแล้วเกิดมีสิ่งสิ่งดีๆมาแบ่งปันติ๋มจะมาแบ่งปันเนี่ยนะคะไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย